นี่แกจะแต่งงานกับน้ำมนต์จริงๆเหรอ
ครับ
สิ่งที่พี่พูดไปเนี่ยมันไม่เคยเข้าหัวแกเลยใช่ไหม ทำไมแกไม่เลือกโอปอฉันอุตส่าห์นัดเดทให้แกสองคนอะ ตอนเนี้ยโอปอยังรักแกมากนะถ้าแกเปลี่ยนใจตอนเนี้ยทุกอย่างยังทัน
นี่พี่เอาอะไรมาพูดเนี่ย วันเนี้ยผมเลือกน้ำมนต์แล้วผมจะแต่งงานกับน้ำมนต์ครับ
คอยดูนะถ้าแกไม่เชื่อฟังฉันน่ะสักวันแกจะเสียใจ
พี่ แต่ผมเลือกน้ำมนต์แล้วนะ ถ้าผมยังเป็นน้องชายพี่อ่ะ ขอร้องนะ วันเนี้ยอย่าพังงานแต่งผมเลย
ขนุน ขนุน
อ้าวบาส
วันนี้พี่สาวผมสวยจังเลยครับ
ใช่ไหมล่ะ
แม่ฝากของขวัญมาให้พี่ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ
อ้าวอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไม่ทันรถน่ะ ไว้ผมมาหาใหม่นะ
ไปก็ได้เวลาแล้ว น้ำมนต์เป็นอะไรร้องไห้ทำไมครับ
ไม่เป็นไรค่ะฝุ่นเข้าตานิดหน่อย
ไปก็ได้เวลาละ คุณผมไปทำงานก่อนนะครับ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
น้ำมนต์
คะ
นั่ง เธอคิดว่าเธอแต่งงานกับน้องชายฉันแล้วอะ เธอจะได้อยู่สุขสบายงั้นเหรอ ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้ อย่าแม้แต่จะคิด ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าทำไมน้องชายฉันถึงได้เลือกผู้หญิงจนๆอย่างเธอ ฉันถามหน่อยเถอะ ถ้าธุรกิจของขนุนเกิดวิกฤตขึ้นมา เธอจะสามารถช่วยอะไรเขาได้ไหม ฉันได้ไล่บรรดาเหล่าคนรับใช้ของบ้านหลังเนี้ยออกไปหมดละ งานที่บริษัท เธอก็ช่วยอะไรไม่ได้ ต่อจากนี้ไป งานทุกอย่างภายในบ้านหลังนี้ เธอต้องเป็นคนรับผิดชอบ รวมถึงซักผ้าฉันด้วย
ค่ะ นั่งก่อนสิบาส บาสจะมาทำไมไม่บอกพี่ พี่จะได้เตรียมตัวก่อน
พี่ ทำไมพี่ดูผอมโทรมจัง พี่มีอะไรในใจหรือเปล่า
หรอ พี่ว่า พี่ก็ปกติดีนะ
พี่ วันเนี้ยผมซื้อของฝากมาให้พี่ด้วยนะ นี่ไงหมูหยองที่พี่ชอบกิน พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
สงสัยพี่จะไม่สบายจริงๆด้วยอะบาส
นี่คือโฉนดที่ดินบ้านในเมืองที่แม่ยกให้พี่ครับ
ไม่ได้ บ้านเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรมากมาย บาสให้แม่เก็บไว้เถอะนะ พี่ไม่เอาอะไรหรอก
พี่รับไว้เถอะครับ ไม่งั้นน่ะแม่จะจากไปแบบไม่สบายใจนะ
อะไรนะ นี่แม่
แม่จากพวกเราไปแล้วครับ ก่อนตาย แม่ยกบ้านในเมืองให้พี่ ส่วนผมก็ดูแลบ้านเก่ากับสวน พี่รับไว้เถอะครับ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่ไปสบายแล้ว พี่ดูแลตัวเองด้วยนะครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ขนุน ทำไงดีล่ะ สินค้าขายไม่ออก การเงินมีปัญหาไม่พอ ตอนเนี้ย คนที่จะมาซื้อหุ้นบริษัทเราก็ถอนตัวไป
อ้าว ทำไมล่ะพี่
เขาน่าจะรู้ว่าตอนเนี้ยบริษัทเรากำลังอ่อนแอ ก็เลยถอนตัว
จะถอนก็ให้ถอนครับ การทำธุรกิจอ่ะ มันอยู่ที่ความเชื่อใจ ในเมื่อเขาไม่เชื่อใจเราแล้วอ่ะ ก็ปล่อยเขาไปเถอะครับ
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าไม่มีเขาอ่ะ เราถึงขั้นล้มละลายเลยนะขนุน
อ้าว กลับมาแล้วเหรอคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมไม่เป็นไรครับ
พี่เหมยคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ช่วงนี้ทุกอย่างดูแปลกไปหมดเลย ขนุนก็ไม่พูดไม่จา ดูเครียดมากเลยค่ะ
ขนุนเขายังไม่ได้บอกเธออีกเหรอ ว่าบ้านเราอ่ะ กำลังจะล้มแล้ว บริษัท ก็กำลังจะล้มละลาย ฉันถึงบอกเขาตั้งแต่แรกไง ว่าเลือกคู่ครองอ่ะ ต้องเลือกคนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับเรา รักอย่างเดียวอ่ะมันกินไม่ได้หรอกนะ ดูเธอตอนนี้สิ ช่วยอะไรขนุนได้บ้าง ขนุน พี่ว่าโอปออ่ะคือทางเลือกสุดท้ายที่จะสามารถช่วยบ้านเราได้ พี่ดูออกว่าเขายังรักแก
แต่ผมแต่งงานแล้วนะพี่
แต่งแล้วแกก็หย่าได้นี่ หน้าตาอย่างแกอะไม่มีใครถือหรอก อีกอย่างแกก็ยังไม่ได้มีลูกกับเขาสักหน่อย เชื่อพี่นะขนุน เราไปขอความช่วยเหลือจากบ้านโอปอกันเถอะนะ
ไหนๆตอนนี้ผมก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้าน้ำมนต์ยังอยู่กับผม จะต้องลำบากมาก ยังไงตอนนี้เราก็ยังไม่มีลูกด้วยกัน หย่ากันเผื่อเขาจะได้เจอคนที่ดีกว่าผม โอเคครับพี่
ถ้างั้น เดี๋ยวพี่จะติดต่อบ้านโอปอให้แกนะ
เกิดปัญหาใหญ่อย่างนี้ ฉันจะบอกเขาว่าท้องดีไหม เขาจะดีใจ หรือเครียดกว่าเดิมกันนะ ไม่ได้ ฉันจะต้องหาทางช่วยเขาก่อน แล้วค่อยบอกเรื่องลูกเขาทีหลัง ฉันจะให้เขาเอาบ้านหลังนี้ไปขาย แล้วเอาเงินมาหมุนเวียนในบริษัท คุณ คุณเป็นอะไรอ่ะ คุณ คุณทำอะไร นี่แล้วคุณจะเอาเสื้อผ้าฉันไปไหน คุณ คุณฟังฉันก่อน คุณคุยกันก่อนสิ คุณ คุณเป็นอะไรอ่ะ
เราหย่ากันเถอะ เนี่ยใบหย่า ผมเซ็นละ คุณก็รีบเซ็น แล้วก็ออกจากบ้านผมไปซะ
คุณ เดี๋ยวคุณ คุณ เดี๋ยวก่อน ขนุน อยู่ดีๆทำไมต้องมาหย่ากันด้วยอ่ะ
นี่คุณไม่สังเกตเหรอ ตั้งแต่ที่คุณเข้ามาอยู่บ้านผมอะก็มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา กิจการการงานของผมมันก็ไม่รุ่งอะ
ถ้ามีปัญหา เราช่วยกันแก้ปัญหาก็ได้นี่ทำไมต้องมาหย่ากันด้วยอ่ะ
มันก็ต้องหย่าสิ ถ้าไม่หย่ามันก็ไม่ขาดกัน ถ้าไม่ขาดกันอะชีวิตผมอะมันก็ไม่มีวันดีขึ้นหรอก
เป็นเพราะพี่คุณใช่ไหม เป็นเพราะพี่คุณใช่ไหมที่ทำให้คุณต้องมาหย่ากับฉันน่ะ
มันไม่เป็นเพราะใครทั้งนั้นแหละมันเป็นเพราะตัวผมเองตัวผมอ่ะมันเบื่อคุณมันไม่รักคุณแล้วไป
ขนุน ขนุน
ถ้าผมไม่ทำให้เธอเสียใจแบบนี้เธอจะไปจากผมได้ยังไง แต่ผมไม่อยากให้เธอต้องมาลำบากกับผม เพราะตอนนี้ทุกอย่าง ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้ว
นี่น้ำมนต์ไปแล้วเหรอ
ครับ เราหย่ากันแล้ว
ฉันก็ไม่รู้นะว่าแกจะเกลียดฉันไหม ตอนนี้โอปอเขาก็แต่งงานแล้ว เราต้องหาทางออกใหม่
แต่งแล้วก็ดี ผมจะได้ไม่ต้องหนีงานแต่ง
ถ้าแกยืนยันไม่รักโอปอ แล้วแกจะหย่ากับน้ำมนต์ทำไม
ก็วิกฤตครั้งเนี้ย มันไม่เหมือนทุกครั้งนะสิ เราล้มแน่ ผมเลยไม่อยากให้น้ำมนต์ต้องมาลำบากกับผม คุณเหมยครับ
คุณแจ๊ค
พอดีเลย ผมตัดสินใจแล้วครับ ผมจะกลับมาซื้อหุ้นบริษัทคุณเหมือนเดิม
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ผมเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว
ถ้างั้นเชิญคุณแจ๊คไปคุยต่อในออฟฟิศเลยนะคะ เชิญค่ะ
ผมเซ็นเอกสารครบถ้วนแล้วนะครับ คุณเหมยครับ ขนุนช่วงนี้น่าจะลำบากพอตัวเลยนะครับ เงินก้อนเนี้ย ผมฝากให้ขนุนใช้ส่วนตัวไปก่อนนะครับ ถือว่าเพื่อนช่วยเพื่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณคุณมากเลยนะคุณแจ๊บ น่าจะช่วยขนุนได้เยอะเลย
น้ำมนต์ เหมือนตอนนี้ ผมเริ่มเจอแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้ว คุณจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ชาตินี้นอกจากคุณแล้ว ผมจะไม่มองผู้หญิงคนอื่นอีกต่อไป
พี่น้ำมนต์ พี่น้ำมนต์อยู่ไหมครับ คุณเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
ฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งขายบ้านหลังนี้ให้ผมมาสองปีแล้วครับ
ขอโทษครับ พี่
บาส
ทำไมพี่ถึงลำบากขนาดเนี้ย แล้วเขาช่วยส่งเงินมาเลี้ยงดูลูกบ้างไหม
พี่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะบาส พี่ทำงานที่เนี่ย ก็พอกินพอใช้อยู่
พี่ กลับบ้านกับผมเถอะนะ ผมจะดูแลพี่เอง
ไม่ได้หรอกบาส บาสก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าเกิดต้องมาเลี้ยงดูเราสองคนแม่ลูกอีก จะแย่ไปกันใหญ่นะ
พี่รับเงินนี้ไว้นะ วันเนี้ย ผมมีไม่มาก ถ้าพี่มีปัญหาอะไร พี่อย่าลืมน้องชายคนนี้นะ
คุณแจ๊บคะ นี่เป็นเงินที่คุณให้เรายืม ตอนนี้ ธุรกิจของเราก็ฟื้นตัวแล้ว ถ้าไม่มีคุณแต่แรกอ่ะ ก็ไม่มีเราในวันนี้
ตอนนี้ทุกอย่างก็ดีขึ้นละ น่าจะถึงเวลาที่ผมควรจะบอกพวกคุณแล้ว จริงๆแล้วเงินเนี่ยไม่ใช่ของผมหรอก แต่เป็นของคุณน้ำมนต์เขาน่ะ หุ้นที่ซื้อก็ไม่ควรจะเป็นชื่อของผม แต่ควรจะเป็นชื่อของคุณน้ำมนต์ต่างหาก
คุณแจ๊บคะ ฉันอยากให้คุณนำเงินก้อนนี้ไปซื้อหุ้นที่บริษัทของขนุนนะคะ ซื้อในนามคุณ ถ้าเกิดได้กำไร ฉันแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่งค่ะ
แล้วถ้าขาดทุนล่ะครับ
ถ้าขาดทุน ฉันขาดทุนคนเดียวค่ะ ส่วนเงินก้อนนี้ คุณช่วยนำไปให้ขนุนยืมเป็นการส่วนตัวนะคะ บอกเขาว่าคุณต้องการช่วยเหลือเขาแค่นั้นพอค่ะ
คุณน้ำมนต์ทำขนาดเนี้ยทำไปเพื่ออะไรเหรอครับ
ฉันไม่ได้ทำเพื่ออะไรหรอกค่ะ ฉันทำในสิ่งที่ภรรยาคนหนึ่งควรจะทำเพื่อครอบครัวค่ะ
เพื่อครอบครัว โธ่คุณน้ำมนต์ ตอนนี้เขาก็หย่ากับคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
นั่นมันก็แค่ทางนิตินัย แต่ฉันยังคงเชื่อในความรักของเราค่ะ
คุณน้ำมนต์น่ะ เขาขายบ้านเพียงหลังเดียวที่ครอบครัวเขาทิ้งไว้ให้ แล้วเอาเงินมาช่วยพวกคุณสองคนนะ ถ้าจะขอบคุณน่ะไปขอบคุณเขาเถอะ เออดูเหมือนว่าเขาจะมีลูกอยู่คนนึงนะ ถ้าผมเดาไม่ผิด น่าจะเป็นลูกของคุณนะขนุน เฮ้ย ขนุน
ขนมจะไปไหนอะ
เฮ้ย
คุณแจ๊บคะ แล้วคุณพอจะทราบที่อยู่ของน้ำมนต์ไหมคะ
เออถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นตามนี้ครับ
ขอบคุณคุณมากนะคะ
คุณเอาเงินนี้ไปคุณเอาเงินนี้ไปคืนน้ำมนต์ด้วยนี่ไม่ใช่เงินผม
ขนุน
น้ำมนต์
น้ำมนต์ ผมขอโทษ ผมรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว ผมขอโทษนะ ผมไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลย
น้ำมนต์ พี่ก็ขอโทษนะ พี่ไม่น่าตัดสินใจอะไรอะไรด้วยเงินทองเลย ยกโทษให้พี่ด้วยนะ
น้ำมนต์ นี่ลูกของ
ฉันหาโอกาสบอกคุณหลายครั้งแล้ว แต่
แต่ผมก็ไม่ให้โอกาสคุณเลยใช่ไหม ผมนี่มันแย่มากเลย ผมขอโทษนะ ให้โอกาสผมได้ไหม ให้โอกาสผม ได้ดูแลคุณและลูกนะ
อะไรกันเนี่ย ค่อยไปง้อกันที่บ้านไป พี่อ่ะจะอุ้มหลานไปก่อนละ เห็นไหมน่ารักขนาดเนี้ย ส่วนเธออ่ะก็อุ้มน้ำมนต์ตามมาทีหลังแล้วกันนะ
ได้ครับ
เอานี่จะบ้าเหรอ ฉันเดินเองได้หรอกนะ เอาแล้วรถเข็นล่ะ
ครับครับ